สวัสดีครับก็มาสู่ครบรอบการเล่นขาอีกแล้วนะครับ ของการออกกำลังกายนะครับ เล่นขาเนี่ยก็ วันเล่นขาเราจะเล่นกัน สัปดาห์ละครั้งนะครับ เปิดด้วย barbell squat machine เลยนะครับท่าแรก ก็ท่านี้เนี่ยจะได้ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว แล้วก็กล้ามเนื้อขานะครับ ก็ เราลองไปเล่นดูนะครับท่านี้นี่คือหนักมากครับเล่น8 ถึง 12 ครั้ง จำนวน 4 เซตนะครับ ก็ burn ไขมันได้ดีมากนะครับท่านี้นะครับ โอเคครับ ก็มาสู่ท่าที่ 2 กันเลยนะครับ ท่านี้มีชื่อว่าSquat Machine นะครับ ก็คือ เราการทำ squat ด้วย machine เฉพาะ ที่ออกแบบมาเพื่อการทำท่า squat เลยนะ ท่านี้เนี่ยคือเราก็ใส่น้ำหนักได้เยอะนะครับ ก็ ข้อดีคือมัน safety แล้วก็มันใส่น้ำหนักได้เยอะนะครับทำให้ เราโฟกัสการเล่น ขาของเราได้อย่างเต็มๆนะครับท่านี้ถ้าเล่นเสร็จแล้วก็รับรองว่า ขาระเบิดแน่นอนครับ หนักมากครับท่านี้ ก็มาสู่ท่าที่ 3 นะครับ Machine Leg Press นะครับ ท่านี้นะครับนอนขนานไปกับเบาะ เครื่อง Machine Leg Press นะครับ แล้วใช้เท้าทั้งสองข้าง ดันแผ่นวางเท้าให้กางออกประมาณระดับ ไหล่ ออกแรงดันเท้าถีบแผ่นยึดขาตรง และเอาที่ปลดล็อกออก งอเข่าประมาณ 45 องศา เกร็งขาทั้งสองข้างไว้ เมื่อถีบขึ้นให้หายใจออก และเมื่อผ่อนแรงงอเข่าลงให้หายใจเข้า เล่น 8-12 ครั้งจำนวน 4 เซตน้ำหนักตามที่เราควบคุมได้นะครับ ครับต่อไปมาสู่ท่าที่ 4 นะครับ Leg Extension นะครับท่านี้เนี่ยต้องปรับระดับพนักพิงให้พอดีกับท่านั่งของเรา เข่าต้องพอดีกับเบาะที่นั่ง เท้าทั้งสองข้างระยะประมาณหัวไหล่ใช้ข้อเท้าด้านบนเกี่ยวน้ำหนัก ในท่าเตรียม เตะน้ำหนักขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ แล้วค่อยๆปล่อยลงช้าๆกล้ามเนื้อต้นขาจะได้ทำงานเต็มที่ท่านี้เล่น 8-12 ครั้งจำนวน 4 เซตนะครับ น้ำหนักตามที่เราควบคุมได้ ต่อไปมาที่ท่าสุดท้ายนะครับท่า leg curl นะครับเครื่องนี้ต้องใช้เครื่อง leg curl นะครับคือนอนคว่ำบนเครื่องเล่นนะครับใช้ขาหลังทั้งสองข้างเกี่ยวน้ำหนักไว้ระยะประมาณหัวไหล่ ค่อยๆเตะ ขาหลังขึ้นหายใจออก ปล่อยขาหลังลงช้าๆหายใจเข้านะครับการปล่อยขาลงช้าๆจะทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้นนะครับเล่น8 ถึง 12 ครั้งจำนวน4เซตครับ